น้องๆ มาทำอะไรกันครับ
มาทำอะไรครับ มาดูรถครับพี่
มาดูรถครับ
ดูรถอะไร
ว่าจะมาดู X-Max ครับพี่
อ๋อ พร้อมหรือเปล่า
พร้อมครับผม
พร้อมครับ
ตามมาดีครับ ดูแม็กคันนี้แจ่มเลยแจ่มแจ่มมาก
ทำอะไรกันครับ
มาดูรถครับผม
โอเค
ดูดูดูเอ้ยดู
ตำรวจมา ตำรวจมาน้อง
เฮ้ยตำรวจมาอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมไม่ใช่คนเฮ้ยผมลืมไปผมไม่ใช่พวกเขา
อ่าอ่าโอเคครับ โอเคครับ งั้นเรามาดูรถกัน
ได้ครับผมมาครับวันนี้แนะนำ X-Max สามร้อยเหมือนเดิมครับวัยรุ่นนี่ครับ ใครชอบสายมืดนี่มาเลยครับเนี่ยดำทั้งคัน ดำทั้งคันครับเนี่ยดูได้เลยครับเนี่ย
ดำจริงนะ
โช้คยังดำอ่ะดำยันโช้คอ่ะครับ
ดำยันโชว์
นี่ครับ คันนี้สวยๆครับ
อ้าว แต่ล้อทองนะครับน้อง
แต่ล้อทองครับผม
แอบรูนิดนึง
<laughs> แอบแอบดูนิดนึงล้อทองล้อทอง ดูพี่ถ่ายโชว์หน่อยครับ เนี่ยดำทั้งคันสนใจเดิมๆครับคันนี้ไม่เคยแกะไม่เคยถอด ติดต่อมาได้ครับเหมือนเดิมครับร้อยหนึ่งไบค์ซอยยี่สิบสี่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งซอยยี่สิบสี่ครับผม
มีโปรโมชั่นใช่ไหม
มีโปรโมชั่นครับผม
ได้เลยครับ
ลูกพี่ใจดีมีโปรโมชั่นให้ตลอด
มีคันอื่นอีกไหมครับ
มีครับผมถ้าไม่ชอบสายดำก็เยอะแยะเลยครับผมมี
พาไปดูกันหน่อย
เรียงเยอะแยะกันเลยครับพี่น้อง เนี่ยครับเนี่ยแดงดำขาวมีให้หมดครับ จบทุกแบบ มีมาเรื่อยๆครับ เข้ามาได้เลยครับเข้ามาได้เลยเหมือนเดิมเหมือนเดิม <laughs> อ้าววันนี้มาแค่นี้นะวัยรุ่นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่เดี๋ยวมีคันใหม่ๆมาแนะนำเดี๋ยวบอกว้าวไปแล้ว เออไปแล้วนะวัยรุ่น